สบายดีจ้าป้าลุงวันนี้มาตบพาทรายเด้อจ้าสะนอมกะ เฮ็ดหากันแล้ว ถ้าบ่ได้ยินเสียงก็ขอโทษขออภัยเด้อ
บ่พาวบ่ฮีบตักให้มันเพียงตักให้มันงามๆ
เบิ่งไปนำกันเลยเด้อจ้า
การมัก
มื้อนี้มีงานตบพาทรายเด้อจ้า ก็ได้ปักทุงปักทูบใส่สะนอมก็สิเอาทุงมาปัก สะนอมก็สิปักเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ปักก่อนเด้อยับมาแน่จี้บ่ต้องเหยียบหลายลูก ปักอ้อมเลยเด้อจ้า อึบ
ยังสิพรถวายอยู่เลย รถกระซ้ายแล้วก็พรถวายเลย ให้พรผู้คน
สิประมาณนี้ ตบพาทรายเด้อจ้า สะนอมก็ตบได้แล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง ล้างมือบ่นึง ตบเบิดบานเด้อจ้า คนก็อาจสิหลายๆก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง มีโป่งล่างพร้อม มื้อนี้เป็น15ค่ำเนาะเพื่อนพี่น้องอัน15ค่ำ อันขึ้น15ค่ำละเฮ็ดตบปลาทรายในวัดบ้านสาวนอมนี่แหละพี่น้อง เจดีย์ก็สร้างยังบ่แล้วเนาะเพื่อนพี่น้อง ประตูโค้ง พิธีของชาวลาวตกพระทรายเด้อจ้า คนลาวเฮาสิเฮ็ดฮีตของประเพณีแนวนี้ทุกปีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง สาวนอมก็เห็นหลายบ่อนหลายสิ่งหลายอย่างเนาะว่าคนลาวกับคนไทยสิคือกันบ่หั้นนะประเพณี คนลาวนุ่งผ้าถุงงามบ่ คนก็หลายหลาย
ฮัลโหลฮัลโหล
บัดนี้ก็เพิ่นกำลังแต่งพิธีอยู่เด้อจ้า กำลังสิเตรียมพรแล้ว ถ้าเบิ่งเด้อป้าลุงเด้อ FC ทางต่างประเทศ ออสเตรเลียเฮา เบิ่งพิธีของคนลาวสิคือกันกับคนไทยบ่คือกันกับที่ต่างประเทศบ่เบิ่งไปนำกันเด้อจ้า เด้อ
ยากเพียงกันเรื่องโพด กันไม่โคกไม่ค่าไม่ยังอันโพดยากเพียง ฉันเขาก็บอกปรึกษาโตเลยตัวเป็นหัวหน้าจะเลยว่าลูกน้องเฮ็ดเพียงบ่ปรึกษาค่อยก็ว่าเหยียบปากเลยจ้ะ
ตอนนี้กำลังเฮ็ดพิธีเด้อพี่น้องกำลังสิบวงสรวงแล้วจ้า คนหลายขนาดเลยแห่ปราสาทเผิ้ง
จะนอนไปหาลักทุ่งไปลูกเอาทุ่งที่ลามา
หากะแล้ว
ในหนังที่นั่งเอา
วัดบ้านท่าเดื่อเด้
ที่เขาพาให้เด้อ
อ
มัดเมื่อทุ่งนั่นแหละหาลักกับไพมานำมา
เน็ตบ่มี
ไว้นี่ก็ได้ยังเสียลูกไปใส่ก็ได้ เข้าเมืองก็ไม่ แก้แล้วได้ลาแก้เลยสับปะรดได้รถก็แก้ออกมาทุ่งก็แก้ออกผ้าก็แก้ออกไว้เลย
ตอนนี้เพิ่นกะกำลังสิ
เจ้าเป็นบรมครู
เทศน์เด้อจ้า บวงสรวงแล้ว
ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเจริญในโอกาสมาเมื่อนี้บรรดาญาติธรรม พร้อมด้วยคณะสายบุญในโอกาสจะได้เลิกงามยามดี และก็เลิกบารมีในโอกาสนั่งให้ที่เรียบร้อยไม่ออกนั่งให้งามเด้อ นั่งให้งามแล้วแล้วก็จะให้ พ่อใหญ่เพิ่นพาไหว้พระแล้วก็รัตนาศีล รับศีลแล้วจะสักขีเทวา แล้วก็จะได้เริ่ม โอกาส นบรรดาญาติโยมแล้วก็จะได้สูตรปริตามงคลก่อนและจึงได้สำเร็จพิธี ในโอกาสแล้วจะเป็นฟ้อนบูชา ตอนท้ายถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นณโอกาสณเวลา บรรดาสาวีน้องได้เฮา